สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้คนนะคะแฟนคลับยายวรรณ ชาแนลนะคะเมื่อนี้ยายวรรณสิพามาเลาะเบิงสวนในบ้านนะคะผลไม้ที่กินได้นะคะ ที่ยายวรรณปลูกไว้นะคะพ่อใหญ่อุ่นแล้วปลูกไว้ นี่คือต้นมะขามนะคะมะขามหวานนะคะนี่เดี๋ยวยายวรรณสิ เบิ่งว่ามะขามหวานมื้อนี้มันสิสุกบ่ล่ะค่ะที่ได้อันนี้นะคะ ต้นนี้ยายวรรณตกแต่งมันนะคะตัดแต่งกิ่งมันก็เลยยังเป็นหมากบ่หลายนะคะ อันนี้คือมะขามหวานนะคะขามหวานสองต้น อันนี้คือไอ้อีกต้นนึงนี่อันนี้คือมะขามส้ม มันเป็นหมากหลายค่ะแต่ว่าเฮาบ่ได้ตอยมันลงแม่ค่ะมันก็เลยเป็นเน่าคาต้นนะคะ นี่ค่ะคือผลไม้ในบ้านนะคะ นี่คือต้นบักม่วง บักม่วงนี่ กำลังเป็นดอกนะคะนี่บักม่วงกำลังเป็นดอกได้กินมา2-3 ปีแล้วนะคะดกมากบักม่วง ม่วงแก้ว ผักก็มีนะคะต้นไม้ก็มีปลูก นี่กับผงชูรสนะคะในบ้านปลูกไว้ อันนี้ก็มีค่ะนี่ค่ะ มะขามเหมือนกันนะคะนี่เห็นบ่คะ นี่มะขามเห็นบ่คะ มะขามแล้วเป็นหมากเลยค่ะต้นนี้มะขามสุก ไปค่ะไป เบิ่งกันเยอะบ้านอีกนะคะ นี่คือกระตานะคะกระตาจะไปเก็บมะขามฟังนี่ หน่อไม้เลี้ยงนะคะยังไม่ได้กินเพราะว่ามัน ยังไม่ทันได้เป็นหลายนะคะ อันพ่อใหญ่ละว่าเราสิเก็บไว้ให้มันเป็นหลายๆซะก่อนจังสิให้กินนะคะก็สิตกแต่ง มันเป็นภูมิงามๆนะคะ นี่ โชว์เลยค่ะนี่คือต้นมะขามหวานค่ะ คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะคะยายว่านจะเก็บนะคะยายจะขึ้นเก็บมันเห็นนี่นะคะ เดี๋ยวนะคะตามมาด้วย เอา ในก้อนนะคะเนาะ ขามหวาน นี่แหละค่ะบนมีลูกผู้ชาย ก็ต้องเฮ็ดเองนะคะ มาเลยค่ะตามมาเลยค่ะยายบ้านจะยานอยู่เลยค่ะ ย่านความสูงแต่ว่าก็อยาก เห็นไหมคะนี่ค่ะ สุกแล้วนะคะสุกแล้ว สุกแล้ว ตาตั้งไว้นี่นะคะ นี่คือยายว่านจะตัดนะคะนี่ เครื่องกันหน่อยนะคะ สุกแล้วนะคะนี่ มาเลยนะคะเพื่ออยากกินมะขามหวาน เมื่อนี้ยังมันเป็นเพิ่ม ขยับขึ้นอีกกันเลย ขยับขึ้นอีกกันได้ค่ะพี่น้อง โตเท่าไหร่เนาะ ตาตั้งไว้ใส่ละ มันมีแนวเกาะ เนี่ย ตั้งไว้ในกระเทือง ตั้งไว้ใส่ละวะ มันมีหมองตั้งจ้า ลงให้นะ เดี๋ยวนะคะ มันในวันตั้งนี่บ่ถือ นี่ค่ะ เดี๋ยวหากัน โอ้ยหล่นละ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยววันต้องลง ตั้งหาตั้งใหม่นะคะมันบ่พอดี นะเดี๋ยวค่ะลงใหม่ก่อน ต้องสิยับมาพี่เนาะค่ะเนาะ ยังสิได้ ไม่อยู่บ่ตก เดี๋ยว ลงใหม่กันนะคะตั้งใหม่กัน มันบ่สุก เดี๋ยวจะพาไปทางโพ้น ถึงมัน ซองมึงได้จ้าดกมาก มะขามนี่ทั้งสูงนี่ เห็นบ่ เนี่ย ลูกหมดเลยเด้อค่ะเดี๋ยวจะวันสิใส่ก็พยายามว่าสิพี่น้อง จ้าว่าทางไหน กัน เดี๋ยวนะคะ ก่อนอื่นต้องกับเตรียมกับตาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถึงมา โอ้ย ตกใจหมดเลย ก็เป็นเสียงดังเลย ที่ประตู ที่ประตูบอกค่ะ ไม่ที่เป็นตัวอย่างเนาะ ที่ใบบ่นะ จะไปซื้อไหมคะ ข้าวมา ไม่สูง หากันว่ามันสุกก่อนนะคะ จับไว้น้ำนี้ย่านแล้ว ย่านขายางพระโตกันมา ไอ้หัวกับข้าหมวก ข้าหมวก หมวกกับหมวกแล้วมันจะขึ้นมันกับพี่น้อง เออย่านที่เป็นตัวโตแต่ว่า ตาไม่กินได้ไม่ใช่วันเป็นที่ ตายตายผู้เฒ่าขึ้นต้นไม้ค่ะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวลงมาบ้างนะคุณ มันก็เป็นยังดังอ่ะ เดือกยางดัง หาด้วยสูงก็หาโอ้ตอง เดี๋ยวมาถึงค่ะมาถึงย่านหอบมันดีเสียงดัง ดีเสียงดัง โอ้ย เป็นจังไดเนาะ เป็นยับบอกไม่ดี ตาใกล้ๆพูด ได้ ต้องงัดงานเหรอเพราะว่า พี่น้องเด้อ เขาขึ้นต้นไม้ โอ้ย คือพระเจ้ากินแพงๆกับซื้อรถเด้อค่ะเด้อ กินยากปานนี่ ย่านตก ก็เราก็เป็นแบบ นี้ก็ เป็นแบบ ปวดจังเลย เอ้ย อยากกินสูงได้ก็ปีน ตัดมันลงเสือ เห็นคนบ่ค่ะ เห็นคนบ่ ยินแต่เสียงแม่นบ่ อย่าตกเด้อจ้าเด้อ เกิดมาผู้เตี้ย ผู้เตี้ยดองแดง ดองแดง นี่ค่ะ ผลงานนะคะ มันสูงค่ะ มันเอายาก นี่แหละค่ะ ผู้เฒ่าเป็นต้นไม้เนาะ ว่ายถ้าเป็นสาวนี่บ่ว่าแล้วนี่ โอ้ย เลยได้กินได้นะ มันสูงนะ อ่ะ มา หลุดละ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ คลิปเก็บผลไม้ภายในบ้านไว้ถ้ากินนะคะ ประหยัดเข้าไปในส่วนหนึ่งนะคะ เป็นความสุขเล็กน้อยของผู้เฒ่า คลิปนี้ยายวรรณกะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องยายวรรณ ชาแนลเนี่ยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้เตือนให้รับชมคลิปต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายวรรณด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ